โอเค สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ พบกับขอแรงแรง Channel กับเกม FIFA Online สี่ อีกแล้วครับผม วันนี้เราอยู่ในโหมดเดิมครับผม โหมด Manager ซึ่งความหวังของหมู่บ้านเราครับ อีกแล้วครับ มาอยู่จุดจุดนี้อีกแล้ว เหลือหนึ่งแต้ม เกมสุดท้าย หมายความว่าเกมนี้เราห้ามแพ้ครับ เสมอได้ชนะได้ยิ่งดี แต่ห้ามแพ้ ถามว่ากดดันไหม มันก็ยังกดดันอยู่นะ <laughs> สำหรับเกมสุดท้าย และความซวยมากกว่านั้นคือเกมนี้ฮะ เกมนี้แม่งอยู่ๆเน็ตแม่งหลุดครับกำลังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ คือแบบถ้าเกมนี้เสมอหรือว่าชนะเนี่ยคือแบบ เออ ขึ้นไปแล้วอะสุดท้ายเราก็ต้องมาอยู่ที่เดิมครับ ไปไหนไม่รอดครับ semi-pro หนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเกมนี้เราจะสามารถขึ้นได้หรือเปล่านะ ถ้าขึ้นได้ก็จะแจกแผนแจกแท็กติกไปเลย โอเค ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ว่ารูปเกมออกมาเป็นยังไงป่ะ โอเคโอกาสยิงเขาสี่โอกาสยิงเราสองเข้ากรอบสองก็จริงแต่ไม่เป็นประตูของเราเขาเข้ากรอบสามครับ ครองบอลเรามากกว่านิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยโอเคครับยันเสมอมาได้ ก็ตามคาดครับขอแค่เสมอเราก็ ขึ้นมา โปรจนได้ครับหลังจากเมื่อวานที่เรา คุยกันไว้ปะ คุยกับใครวะ <laughs> โอเคฮะ หลังจากจบเกมเราขึ้นโปรมาได้ด้วยทีมไม่ถึง สิบ เอ็ม นะ เราก็มาดูกัน อันนี้ก็คือหน้าตาคร่าวๆของทีมครับระบบเดิมครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม หัวหน้าโค้ช สี่ หนึ่ง สอง สาม เราวิ่งทะลุทะลวงเพิ่มความเร็วในการส่งบอลนะ แผนและตำแหน่งเหมือนเดิมแท็กติกนักเตะนี่แหละที่เราเปลี่ยนก็คือว่า จากที่ เรา เอาง่ายๆคือเอาออกให้หมดอะไรที่แม่งขึ้นอยู่บนหัวสมมตินะขึ้นสามเนี่ยออกให้หมดให้เหลือสอง สอง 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 เพิ่มสมดุลในการเล่นเกมครับ สอง สอง หมดเลยครับ ผลพวกนี้เป็นสกัดกั้นการส่งบอลของแนวรับฝั่งตรงข้ามทุกตัวนะย้ำว่าทุกตัว ส่วนอื่นๆไม่ปรับอะไรเลยครับให้มันเป็นเดิมให้หมดส่วนฮิกุอินครับ ฮิโกอินเนี่ยจะเป็นเจาะทะลุกองหลังแล้วก็เน้นทะลุช่อง ถ้าจะให้ดีเนี่ยปรับฮิโกอินเป็นตั้งรับต่ำแล้วก็ขึ้นสามอีกตัวเลยดีกว่า อย่างนี้น่าจะ work กว่าครับ นะ บางเกมผมก็ปรับอย่างนี้บางเกมผมก็ไม่ปรับนะแล้วแต่รูปเกมแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับทิ้งไว้ละส่วนกัตตุโซ่ครับลงสามขึ้นสอง อันนี้คือเดิมหมดเดิมทุกตัวนะสังเกตดูจะไม่มีแท็กติกอะไรขึ้นที่นักเตะมีแค่ฮิโกอินกับกัตตุโซ่ครับ ก็เป็น สองสอง นะแท็กติกทีม แท็กติกทีมที่ผมใช้ขึ้นมา ในจังหวะนี้ก็จะเป็นแท็กติกนี้ครับความเร็วเกมสี่สิบส่งบอลห้าสิบนะ ค่อนข้างมีอิสระในการเล่นเยอะแล้วก็เกมไม่ได้ช้ามากแล้วก็ไม่ได้เร็วมากครับเกมอยู่ที่กลางๆแต่ว่าการส่งบอลเนี่ยเขาจะให้กันง่ายขึ้นเพราะว่าเราปรับเป็นห้าสิบอ่า มีทั้งลูกสั้นลูกยาว สลับกันไปโอเคนะ การส่งบอลยี่สิบครับค่อนข้างรัดกุมแต่ก็มีลูกมีลูกที่จ่าย แบบ ได้ลุ้นบ้างเออเปิดบอลหนึ่งเลยเน้นโจมตีที่เสาแรกเหมือนเดิม เน้นส่งตัดเข้ามานะไม่ได้โยนไปให้ตัวเสาไกลครับ ส่วนเข้าทำสามสิบสามก็พอยิงพอลุ้นบ้างไม่ได้เน้นจังหวะที่ชัวร์มากจริงๆครับ แต่ในรูปเกมเราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้เหมือนเมื่อกี้ครับถ้าเราเจาะไม่เข้านะเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องที่ เจาะไม่เข้าต้องปรับเกมปรับเกมยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าแต่ว่า เกมรับของเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคุมโซนครับเราเปลี่ยนจากกับดักล้ำหน้าเป็นคุมโซนนะ เราเล่นคุมโซนดีกว่าครับเรามีการเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะที่เราขึ้นมาเป็น หลังจากคลิปที่แล้วที่เราอยู่ซีมี่หนึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นโปรสาม ด้วยแผนนี้แต่เราก็ต้องดูในเกมครับ นะถ้าสมมุติว่าเขากดดันเร็ว บุกเร็วแล้วก็การเข้าบอลของเราว่าวบ่อยๆเนี่ยการกดดันต้องปรับลงเหมือนเมื่อสักครู่ก็ปรับลงเลยครึ่งหนึ่งห้าสิบก็ได้ครับ การประกบตัวก็ทิ้งไว้เจ็ดสิบก็ได้แต่ว่าการบีบพื้นที่ถ้าสมมติเขามีพื้นที่ให้เล่นเยอะแล้วเขาเจาะมาเร็วเนี่ยบางที การยืนกว้างเจ็ดสิบเนี่ยมันดีสำหรับ ทีมที่เขาเจาะช้าๆนะแต่ถ้าสมมติทีมที่เขาเจาะเข้ามาเร็วหรือว่าทำชิ่งสั้นๆเนี่ยควรจะลดลงมาครับ เหลือสักสี่สิบห้าหรือว่าลงมาสามสิบ สามสิบห้าก็ได้ แต่ว่าก็ปรับเป็นไกด์ไว้ก่อนคือตามนี้แล้วส่วนในเกมเราก็ค่อยไปปรับเปลี่ยนกันโอเคตามนี้ครับผม ก็วันนี้ เราก็ทำสำเร็จครับยันเสมอมาได้นะด้วยความซวยเน็ตมันหลุด ก็เกือบเหมือนกันนะเกมสุดท้ายนี่มาเจอทีมที่ ต้องบอกว่าค่อนข้าง ตึงพอสมควรเลยเกือบจะแพ้แล้วครับ แต่ก็ยังจบมาได้ที่ โปรสามโอเคเดี๋ยวยังไงก็ แผนเนี่ยมีอีกหลายแผนที่จะมามานำเสนอนะ ผมก็ทำไว้หลายแผนอยู่เดี๋ยวจะค่อยๆทำคลิปลงครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะ สำหรับขอแรงๆ Channel ก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับขอแรงๆ Channel อีกครั้งนะฮะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับ FIFA Online สี่ ในโหมด Manager ครับ บ๊ายบาย ไปละ ลาก่อย